สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ท่านจ้าเมื่อนี้กันมาพบพอกันค่ะที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะว <c oughs> ันจันทร์ที่แปดมีนาหกสี่ค่ะเดสิพาเลตลาดโซนควายก่อนค่ะรถ <c oughs> มาหลายนะท <c oughs> ั้งงวนอ่ะพรดมาว่าขายแล้วครับพัสดส่องโคมอาม่าพัสน แต่สาวอโอ้มาแต่ดึกคนน่ะตีสี่ตีห้าคนเลยค่ะคลายกันไปแล้วยกหนึ่งแล้วเอา้าควายคือบ่มีจังเลยที่จริงนะเพื่อกามาสาวเพื่อกามาสวยเลยในหอยกันเลเพื่อเอาควายคือลดอนะคนน่ะเพื่อสิแยกย,ย้ายเพื่อสิมาต้องมาแต่ตีสาม ในหอยต่างอยเดเพิ่นมาเพิ่นมาแต,ตา่ตีสามตีสามหอยพีกพ่อตีห่าตีห่าดูดิในหอยเชกายมาแล้วบ่นี่อยังบ่เห็นพ่นานาอจามองมีและมองนี่โลงๆโซนนี่โลงขนาดเลย โอ้ตัวนั้นสูงใหญ่สูงใหญ่วเขาปากเป็นเขายังู่ัก็น่าปากก็เดียนดาวยปากป็เปก่็นด้อว่าแม่ว่าแม่กินกาดข้าเดียนอวันหรอเปล่ากาดเาเอาปอกเขาให้เอ้ ตัวนี้ของไทยนะของไทยเท่นี้แล้วห้อยแบงค์้อยใจหรือเปบ่าบูมเนครับบอบ้าะขายหรือายบ่า ผูกไ,ไ,ไว้เราไปจิผูกไว้เราไปเจ้าของไปอยู่เจ้าของไปอยู่หาเจ้าของก่อนน้าห้อยพันมาลายลายเพิ่อนกระสีขายเบิร์ดแล้วแต่เสาหัว บลายปันใดเอาของไผของแก้วบ่คมเนี่ยอไหนะเจ็ดหมื่นกว่าครับเจ็ดหมื่นกว่ากว่าาอห้อยแบงค์เจ้รับเจ็ดหมแม่ลูกเจ็ดหม่นเกลูกลูกผูวะลูกผูครับเจ็ดหเก้าอไครับผมแม่ของผมครับขอไหนห้อยแบงค์พอไหห้อยแบงค์ พ่อมา마่เป่าฮะใส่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 ไม่ยังอะี้ไม่ยังก็ซื้ออย่างก็สังทองสีสังทองอ่ะอ่าห้อ่าห่าอ่าห้าเจ้าปีห่าพันด่าจปีแล้วไรครับนี่ฮะเจต่อให้ยังขี่ก็ได้จี้ทำยัให้ขี้ให้มือก็ได้หนึ่ง โอ้ลอี่ด้ีลุงยังลุงยังสายพันสายพันนั่นก้าเจะเญเนก้าเจรินบอกเนล้านเบิ่ล้านสายันเมื่อกี้เพิ่งเ่มตัวจับไปเดี๋ยวมกีเิ่งอะไรลวก็ลูกแสงเทียนลูกแสงเทียนับขี่เพิไกียนสกได้เจรับประกันขี่ได้ดิขีได้ดิขีไปนอนนาก็ได้เจ๊ขี่ไปนอนนา สีเหล่ส้มหงก่จ้าของมันบักดำเนอะบอกว่าไหนีโอ้เจ้าของสีดำติดต่อได้ที่เบอร์ไหน้0 9ศูนย์เก้าสามสามสามสี่เก้าห้าสี่เกาเก่นื้อดำมาสันสนะปีปลายปีปลายทาก็ได้ปีปลายปีปลาย ต่อทั้งเบอร์ะไรีเค่ะทัเฟซกับสังเงยบอะไรจีฮะทัเทั้งเฟซบุ๊กกับสังเงียบสังเงียบสังเงียบท้องกระนาครับเฟซบุ๊กนะเฟซสงงียบคุณคุณที่หางเอามาได้สอวันนี่ครับบอกมาด้อหาได้มาสองมือหนึ่งควองพันคมห้าห้าปะจีห้าสิบห้าห้าสิบห้าเปิดไว้ครับเปิดไว้หาขึ้นหา ส่งส่งไก่บ่ส่งไก่อยู่บ่ส่งได้ครับแต่ราคาคุยกันเรื่องราคาคุยกันเรื่องส่งราคาซื้อต่างหากราคาส่งต่างหากครับว่ารับส่งมีรัถส่งด้วยในห้อยดำโอเคโอเคจ้าจ้าในหอยเหงียบเบอร์โทรที่บอกไปค่ะ เบอรทบอกมาอีนู่กาสาสส่เก้าห้าสี่เก้าเก้าห้าสี่เก้าโอเคโอเค่เ่บ้านค่ะอันนี้หอมผายอันอมผ่าว้้นี่ห้องเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเายานะพ่อเูายาดสูงใหญ่ลูกบัแค่นลูก ลูกเพิกลูกพ ah? ี่เขาได้่ละลูกพี่สี่้าเบอร์โทรดิเบอร์โทรเบอร์โทรบ่จ้าศูนย์แปดสองศูนย์แปดสองแปดสามแปดแ้าสองแปดเก้าห้าสองแปดเก้าศูนย์แปด ห้าสองแปดเก้าเพราะยังเพราะเพราะซื้อยังซื้อเพียนซื้อเพียนบ้านไหนเพ่เพร่อเพียนบ้านเราเซกาจังหวัดบึงกาฬเลยนะเซกาจังหวัดบึงกาฬนะฮะอันนี้ก็โทรหาคุยต่อรองกันได้นะคะเพราะเพียนเซกา เลยน่าห้อยหลายๆแต่คอยทาบหลายเอาไปยังคนคือคนคือชมใช้ตัวั้นท่านไหนคือชมแท้ท่านใหญ่ใหญ่ตัวสูงไหมะสราอง่ชมแท้ใท้องใใดนะแปดมื่นมื่ันครับ ปดหมื่นหนึ่งพันแปดหมื่นหนึ่งพันบาทแปดม่นหน่งพันโอ้โอ้อพ่อเท่าไรโม่ขายพ่อเท่าไรคือบอกจังักรถถัรอพันหนึ่งใควะพวกมึงก็ขายวะแกสองว่ะ คุณเนี่ยก้อนห่มสับลับอยู่สอดแดงได้บได้บบได้นะหอยผู้ซื้อก็อยากถืออยากได้ถือผู้ขายอยากได้แพงละเนาะผู้ซื้อก็หาเนื้อถือ ขาเล็กอันนี้ของผ่าเจ้าของไม่ใส่แล้วเอาอยางมานเนาะมื่อนี่ขายแล้วใส่คะคอยไม่มานบ่โอ้คอยผูก พอพันท่อใรคะเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าอยสามปีสามปีอยสามปีเจ็ดหมื่นห้าของของเนื้อหอยรักเอ็ดพอพันได้เอ็ดพอพันได้สนใจทักมาได้ที่ศูนย์แปดศูนย์เจสามห้า ไอ้ควาคมเนีมนัดทีเดียวเอป็นอย่างไม่เห็นเจ้เาว่ส่ละดยเอ่อนา่ีมาเ่ง่ทางไหนไทย้เ่น่อเนี <Okay. S 3> <Okay. S 2> ่ย ใช่คะ่แคแคะแม่นี่บอกแม่นี่เขาไห6หกหมื่นเจ็ด่นท้องแล้วชั้นหกหมื่นเมาแล้วได้มาแล้วหก<ร>เดือนแล้ว,าวราค่เกอบหอ้กรนะหอนหอยลักค่ะสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ในหอยลักนะคะ

อันนี้เขาเป็นเขามัน,นโคง้งโค้งดีนะเลยถ่ายอันนี้ก็ของนายหอยต้อมนะคะเจ้าคนห้องใไรวะจ๊ะถ้าจะสนใจก็โทษถามเพื่อไนไ้วะจัน0847974494เบอร์นายหอยต้อมโทษถามได้เพื่อนเขาโค้งดี มื่อนี้บอกบอหลายนะคะยนีโหรถกับโมนนี่ได้แล้วควายบอหลายมันควายบอหลายปันได้ตัวนี้มันขายเลยได้ไหมครับะจะขายเท่าไ่

เบอร์ในหอยรักค่ะอันนี้ของในห้อยแบงนะคะแม่ก็รู้แปดหมื่นถวนคนละเลยค่ะของในห้อยแบงคถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ในหอยแบงคนะคะศูนย์เก้าแปดหกห้าหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ ลูกกับตัวนี้เนาะขาตัวไหนตัวน่ะโอ้ลูกตัวนี้กับลูกตัวนี้ว่ะสิลูกตัวผู้จ้าค่ะค่ะนี่สองใบหอยแบง่งอันนี้ของในหอยในหอยชายมาแล้วสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วแม่นางงามหนิจิแม่นางงามอะไรแม่นางงามแม่สาวนั่นนี่ อันนี้แห้งสาวค่าแจนี่ดิผสมมื่คุต้เล้โคุต้ะอันนี้ก็แม่สาวท่าดห้องท่าดแปดเมื่นตัวนี้บอกคะตัวนีแ้แปดเมแม่สาวสมแล้ววะสันสมแล้วสูงร้อยเท่าใดคะสาสิบปลายนะ แม่สาวแม่สาวอันนี้แห้งสาวอันนั้นกะสาวตัวนี้เนี่ยคะห้องขอ่าไรตัวนี้เจ็ดมืนห้าเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้าอันนี้ถ้าสนใจก็ทักมาได้คะ่ะที่เบอร์ในหอยชัยนะคะ 063-621-8710ค่ะเบอร์ในหอยชัยนะคะอันนี้สาวน้อยสาวน้อยร้อย100ล้านดิสาวน้อยทั้งสองตัวชมแล้วว่าสาวน้อยพาจางได้อันสาวน้อยไปเลี้ยงก่ะทักมาได้นะคะที่เบอร์ในหอยชัยนะคะ063-621-8710หกสอน่งแปดเน่งศูนนะคะน่ารุนน่ารุนยังน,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 น้อยอยู่อ้อออยู่ นี่ตัวนี้ครบเผอะิีกำลังขบเผาบเพาะไหมผสมผ่านแล้ว,ลวค่ะหลายรอบแล้วขบเพาะขบเพาะมานทุกตัวรับ,ปร,รบป,รประกันมานทุกตัวสนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์นห้อยชัยนะคะ องรยเดียวมันต้องสขาเป็นยังเป็นยังจังมวยืนสองขาเป็นยังขึ้นมวยืนสี่ขายามเพินมากโตาดไตัวนี้เท่าใดคะเอาขึ้นมาแจกให้ตัวนี้สาวสีสาวสรุ่นนี้วะสันตัวนี้สาวเ ราสีโตหูบ่เอาเตียอะไรสั่งมันเอาไปผสมควยแขกนี่ได้ขวยแค่ออกมาได้ไฮะปีไปปบ่สนใจติดต่อทางไหนนี่ติดต่อทางไหนดีเนื้อหอยดอนทอย พอใจกับที่ต่อในหอยดอนทอนะคะนี่สอบถามอะไรคะสาวสีค่คนนะกับลูกเารอคะเนี่ยกับลูกเรอเสามตัวโอ้สามตัวเนี่ยสองตัวสามก็ตัวน้อยนั้นตัวน้อยมาเนี่ยมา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 ขีาข่มาเขากองหี่มาเร้วสามตัวห้องเข,ข่าดครคะสามตัว แสนสองสามตัวแม่ลูก,แม,ลกแม่ลูกเป็น,นห้าเอาตัวเทือกออกเปน็นห้าเอาตัวเทือกออกเป็นหม้หามสองไม่รูน้นี่สั้นเบอร์โทรติดต่อค่ะ0 9นย์เก้าสามสี่แปสาเจ หอ้ญญหอยปัญญานะคะโทรหาติดต่อต่อรองได้นะคะที่บ้านนะคะอยู่บ้านไหนคะบ้านหนองหิง่งห้อยปัญญาอยู่บ้านหนองหิง่งแปดหมห้าลูกกับลูกน้อยนะคะสองตัวถ้าเอาโตฟัว,วถ้าเอารวมกับแสนสองสามตัวพอ้นหนตัวนายคนเอามาแล้วมาแก้ม,มูนมาอยู่กระมูอนะพ้นไปอันเล่นทั่วสวนหนึ่ง หอยก็หลายๆจะควายหับหลายมีปลาปลายพอได้ชมมันยางของเตี้ยท้องบอกคะท้องครับท้องในสี่ท้องได้สี่ละในสี่เดือนเดือนที่ห้าดูหนถ้ากันเบิ่งขนาดดูดิลูกมันตัวแรกกับโตแม่โตแม่ลูกสองในท้อง ลูกสองีองวงร้อ้อิบเก้าสมเก้าวงร้าบกเถ้ามีคนสนใจเบอร์โทรอะไรองครับส่วนแปดสองแปดสามห้าแปดสามห้าสองสองสอบ้านไหนคะเซกาครับตะมนเซกากระมนต์อนกระมนเซกาเป็นท่าไห่ เรือใน,นเล็กมอ่อผมจขายได้ในเล็กมอ่อกะขายหวานก็ของซื้อของของซื้อของขายไหนไะหนก็ได้ดิต่อรองกันถึอใจถึอใจก็ได้นะรับก,กันถึอใจถึอถือโสดถือ่า <laughs>

ตัวใจห้องแปดสิบห้าใสแม่นี้บ่ลูกเหลูกตัวเทิงเนี้เอามาหาแม่เนีไยมาหาแม่ไงตัวนี้บ่ตัวลูกโดนสี่ดันดอนนี้บ่โอ้แปดสิบห้ากับแม่ตัวนี้สิแปดสิบห้าสันกับลูกห้องแปดสิบห้า โอ้โพระนะพระนะพระนะเขาไปแจมเขาขนาดเลยรูย้คนสนใจทัางมาได้ที่เบอร์887 214 1289ราคาต่อรองเอาเลยคะ่ะ85กับลูกลูกสีดือ้อผูดด้ใดลูกกำลังมาผู้ใดลูกเอาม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 าหาหาแม่85 เดียร well, ์ยังลองมาละพูดดคิดด ja ar> like, ื้อขนาดรู้ผ่าทับเราปในท้องนะผ่ารอบแล้วสิโอ้ขับเก้าเจริญสนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่งสี่หนึ่งสองแปดเก้า มาหากันแล้วลูกอนี้ลูกมาแล้วมาแล้วอ่าแต่สิหะในท้องแตดสิหะในท้องกระทำอะไรป่ะฉันอ่ามาหาเลยกล้องเลยป่ะนี่โอ้มีสามโคมสี่ก็โคมนี้สีโ่โคมโคมละสามสิบแปดป่ะฉันี่แม่บอกลูกก็ลงังสิบหาสามสิบแปด อันนี้ก็สามสิบแปดโอ้อยคู่กันยู่บ่อันนี้ก็สามสิบแปดแม่ลูกสามปดคมนี้ก็สามแปดคมนี้ก็สามแปดคมนี้ก็สามแปด คมนี้ก็สามเปียร์คู่กันเลยโคมนี้ก็สามเปียร์ว่ะที่โตได้ค่ะที่เบือ่อที่บอกไปเมื่อกีน้นะคะกับอันแม่อันแปดหมื่นหางสองอันนั้นก็โคมโอ้มีสี่โคมเป็นไงสี่โคมหาโคมไว้ห้าโคม ใจก็ทักมาได้นะคะอันนี้ที่ตลาดดอนทอยนะคะมีทุกวันจันทร์นะคะที่ดอนทอยะะตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภอกับอำนวยจังหวัดสกนลนครนะคะมีทุกวันจันทร์นะคะตลาดนัดโคกระบือดอนทอยะะอันนี้ก็สามหมื่นแปดอันที่ถ่ายมาในี่สามหมื่นแปดสามโคมสี่โคมโคมที่หานั้น เปดีมืนหาคนละกระเจ้าเดียวกันนะคะบุเดไปแจมพู่แล้วพอไปแจมมูพคนละคุเด ันนี้ห้าหมื่นอันนั้ 50, นสามหมื่นห้าตัวนี้ห้าหมื่นในห้อยรุนอำเภอเซกาในห้อยรุ่นอำเภอเซกา 58, ติดต่อได้ที่ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งสี่สามสามแปดสสาามมติดต่อได้ค่ะที่นห้อยรุนค่ะพวดพ็กพวกอันนั้นแจมกันพวด็กย่อกัน 50, หน้าหมื่นนะท่านตัวนี้ ตัวนี้หามตัวนี้ 35, ะสามหมื่นห้าา่โอมาลพูดดโอส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านจ้าพบพบกันไหมคะ่ะโชคดีสบายอยู่ดีมีแฮงคะ่ะขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า